สวัสดีครับคลิปนี้กับผมเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming อ่าวันนี้เรามาอยู่กับ Violet โอ้อ่าจะจะบอก Violet Roaming ไม่ใช่อ่า Violet อะไรนะอ่าเลน carry เออมาอยู่กับ Violet อ่ะ Violet Violet เอ้ยลวนเลยแต่หัวเกมเลยอ่าตอนนี้ชนกับเทลโอ้อืมต่อไปก่อนต่อไปก่อนอ่า skill หนึ่งระยะเขาใกล้กว่าเรานะเห็นไหมอืมเราต่อไปก่อนต่อไปก่อนอ่าเอาถุงมือคีมาก่อนสองชิ้นเลยต้นเกมต้องการให้คีแตกเนาะอ่าอืมอืมอืมโอ้อืมอืมไอ้นี่มันมีสองชีวิตนะไอ้นี่มันมีสองชีวิตนะระวังโดนมันล่อนะโอ้ยแก๊กนิดเดียวไม่เป็นไรไอ้วิโรมีสองชีวิตนะระวังเขาล่อเราไปไปตาย <laughs> ไอ้วิโรเนี่ยเพราะช่วงต้นเกมเรายัง burst เขาไม่ตายอ่ะเพื่อนๆอ่าต้นเกม burst ไม่ตายอยู่แล้วอืมโดนโดนโดนในนั้นมีมีเอ้าเอ้าเออในนั้นมีอ่าเราสี่นะเราสี่นะมันทักกันทีซีไอ้นี่มันมีสองชีวิตไอ้นี่มีสองชีวิตอืมอืมดึงได้ตายเลยนะผมว่าตอนนี้ผมเบิร์ดได้อยู่แต่ป่าหายนะระวังนะระวังนครซิกแซกนะอืมอย่าจะรวยนะเนี่ยอืมสวยนะครับเฮ้ยข้างบนเยอะข้างบนเยอะอืมอืมป่าป่าอ่าต้องยืนห่างๆหน่อยถ้าแก๊กดึงเรากิ้งต้องกิ้งถอยหลังมานิดนึงอืมนี่ไงกิ้งกิ้งถอยหลังนิดนึงโอ้โหโอ้โหเพื่อนโอ้ยเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหอือหือต้นเกมนาตาย่ามันแรงมากเลยว่ะแค่เคลียร์แค่เคลียร์คลิปเฮ้ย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 โอ้โห เกิน ถ้าเป็นแวนนะเพื่อนๆจังหวะที่ผมไม่หนีนะเนี่ย แต่มันเป็นไวโออ่ะไวโอมันเป็น burst อะถ้าเป็นแวนนี่ผมยืนซอยนะซอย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 ไปวิซอย ดักกี้เลยดักกี้เลย โหยมันฟิกมาโถมกูเลย อย่าอย่าให้มันหนีนะอย่าให้มันหนีนะ สวย อืมเรือมามาเติมสวย แหมมันฟิกมายัดเลยเว้ย ฟาร์มเลยเร่งฟาร์มเลยตอนนี้เร่งฟาร์มเลย เทลอยู่นู่นเทลอยู่นู่นนะ เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปเลยเคลียร์คลิปเลย เฮ้ยจะไม่ฟาร์มกันบ้างเลยเหรอเพื่อนฮัลโหลวิ่งมาบนอย่างเดียว ได้อย่างนี้เราต้องซิกแซก เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดไปเบิร์ด ไม่ได้หรอยังไงเราไม่มี mage อะสู้ยาก damage ผมคนเดียวอะถอยถอยเพื่อนถอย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  damage ผมคนเดียวมันยังไม่พอ อืมมันติไปแล้ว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  เฮ้ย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  แล้วทำไมข้างบนมันอะไรวะเนี่ย สวยสวยสวย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เมกกูเมื่อไหร่จะมาเพื่อนข้างบนจะตายก็อยู่แล้วเอ้ย อืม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 เออเออเออข้างบนอ่ะเมื่อไหร่เมื่อจะมากันสักที เออ เมื่อไหร่ ฮะ ขยันมากันจังข้างบนเนี่ย ฮะพวกกูนี่กว่าจะเติม <laughs> อืมเราหยิบไว้นี่ว่ะ ซอยแหลกอ่ะ เดี๋ยวรอมีดาบขี้กันนะมึงหัวแตก อ่าถ้าคุณเป็นผมคิดว่าผมจะไปเอากลางไหม <laughs> ผมหนีไปเอากลางดีกว่าเพราะว่า นี่ดักนี้ดักนี้ มันต้องซิกแซกกลับมาทางนี้เชื่อผมดิ อืมอืม อยากได้กลางอ่ะกลางแตกว่ะ อ่าคิดมาแล้วโบเคนเลย โบเคนเลย สวย ตัดอะไรได้ต้องตัดทั้งหมดอะตอนเนี้ย ฟาร์ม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 ตรงนี้ต้องเลี้ยงรวยฮะต้นเกมรู้สึกเฮ้ยโหสวยเพื่อนสวยสวยอ่าฟิกฟิก อืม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 มาดิหยาดหยาดมาดิหยาดหยาดลำดิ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 เออลำดิ เฮ้ยโมโหนะอ่าเก็บกิ้งไว้ก่อน อ่า อ่าโบเคนโบเคนโบเคน อ่า แต่อยากไปทำบนนะแต่ ไม่กล้าเดินไปว่ะ อยากทำบนนะแต่ไม่กล้าเดิน <laughs> เออ เออ เทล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 อยู่นู่นเทลอยู่นู่น โอ้โหต้องมายกลอยวิว อ่านาตาย่าน่าจะมานะ โอ้โห มีใครทำบนไหม โอ้ละคอดกลัวแล้ว รู้ว่าตรงนี้เยอะไปโอเคต้องปล่อยว่ะ ต้องแลกอะบนอะเพราะงั้นเดี๋ยวตรงนี้เพื่อนตาย เฮ้ยนาคอสมันจะเนียนเกินไปแล้วอะไรเราต้องแลกก่อนต้องแลกอันนี้แลกแลกแลกยอมยอม ยอมแลกแลกเลยข้างบนอะ อยากได้บนเอาไปเลยนาคอส อืมเราต้องเอาบนแลกก่อน มันต้องมีคนกลับสักคนเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เรา <laughs> เราไปเราตายห่าแน่นอน <laughs> carry อย่างเรา มันลอง flick นะมัน flick นะมันจะ flick นะอ่ากะแล้วมันต้อง flick อืมยัดยัดยัดเลยยัดเลยอุ้ยสวยคิกซี่สวย สวย อ่าไง อ่าไงอ่าแน่ เฮ้ยอนาคตทำไมมันได้ป้อมขนาดนั้นวะเนี่ย อืมรอรอป้อมออกก่อนเราอ่ะเออเอาดิ โอ้ยป้อมบนมันเสียได้ขนาดนั้นวะ อือถอยเพื่อนถอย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  แต่ก่อนถอย แต่ก่อนถอย โอเคก่อนถอยนี่ทำหน้าที่กูดีที่สุดแล้วนะ ผมล็อกป้อมให้เพื่อนๆสุดๆแล้วนะเพื่อนแต่ตอนนี้ต้องถอยแล้วถอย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 ได้ถอยถอย เดี๋ยวจะตายกันหมดนะถอยได้ถอยนะ มีใครมากูตรงนี้ไหมเนี่ย วางนะนาคอดมันอยู่ในนั้นนะอย่าเลยนะออกได้ออกนะ กลัวแล้วกลัวแล้ว เออเออออกไปทันนะ เฮ้ย <laughs> อื้ออื้อเคลียร์แค่เคลียร์แค่เคลียร์แค่เคลียร์ ใจเย็นคิกซี่ อืม มันคงจะปิดไหมงั้น สวยเพื่อนสวยฮะสวยมากสวยสวยสวยเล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 ย สวยเลย กิ้งหน้ายิงไปเลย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  อืมกิ้งหน้ายิงไปเลยเราอะ เออกิ้งหน้ายิงไปเลยจะจบแล้วนะจะจบแล้วนะกูจะจบแล้วนะ ยิงยิงยิงป้อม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  สวยแก๊กดูดสวยมากโอ้โหสวยครับจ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 บสวยครับโอ้โห เอาเลยครับยังไงก็บ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Violet อ่าก็มาเล่น carry เพื่อนดูบ้างนะครับไม่ใช่หรอกเรากดอ่า offlane ไม่ทันก็เลยโยกไป carry เลย เออแต่ตอนนี้ดูแล้วถ้าเป็นแวนน่าจะสนุกกว่านะน่าจะซอยซอยยับซอยแหลกซอยไม่หยุดอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราไม่เล่นไวโอเลตกันบ้างดีกว่านะครับไอ้ตอนนี้มันก็โป๊กแรงเลยเห็นไหมพอมีดาบคิดมีเจาะเกาะเนี่ยโอ้โหโป๊กโพะโพะ skill หนึ่งโพะโพะครึ่งหลอดโพะโพะครึ่งหลอด แหมถ้าได้ดาบแดงสักเล่มนี่เจ๋วเลยนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไวโอเลตถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ กลับได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจให้ผมในต่อไปด้วยนะ ทุกการกดไลค์ของเพื่อนๆทำให้ช่องเราประกาศมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you.